โอเคครับงั้นผมขอเริ่มการ meeting เลยเนาะ ผมขอแชร์หน้าจอสักครู่นะครับ โอเค โอเคครับ ก็สวัสดีครับผมชื่อไกด์มาจากฝ่าย support ของบริษัท TRCLOUD นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายในหัวข้อของ flow การขายและรายได้นะครับ ซึ่ง agenda ของวันนี้ก็คือ flow การขายและรายได้เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น4หัวข้อย่อยโดยจะมีการขายสินค้าแยกจุดตัดสินค้านะครับการขายสินค้ารวมจุดตัดสินค้าที่ IV งานบริการแล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินมัดจำนะครับโดยแต่ในแต่ละหัวข้อเนี่ยผมจะมีการอธิบาย workflow เนาะแล้วก็แสดงตัวอย่างในโปรแกรมภายหลังให้ดูนะครับ โอเคมาที่หัวข้อแรกกันเลยก็คือการขายสินค้าแยกจุดตัดสินค้านะครับ ในการขายสินค้าในหัวข้อนี้เราจะใช้ flow การทำงานส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่มีการแยกการทำงานของฝ่ายบัญชีกับฝ่ายคลังออกจากกันนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ โดยถ้าดูตาม flow เลยก็คือในกรณีที่ลูกค้าสนใจในส่วนของสินค้าของเราแล้วเราก็เริ่มตั้งแต่ออกเป็นใบเสนอราคาหรือ QO ได้เลยนะครับ เมื่อลูกค้า confirm คำสั่งซื้อกับเราแล้วเราก็จะแปลงจากใบ QO หรือใบเสนอราคาไปเป็นในส่วนของใบสั่งขายหรือ SO นะครับ ซึ่งกรณีนี้เราจะเป็นตามหัวข้อ flow การขายสินค้าแยกจุดตัดสินค้านะครับจะต้องมีการตั้งค่าตัดสต็อกก่อนที่จะไปในส่วนของใบเบิกสินค้า MSO นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ผมจะแสดงอีกทีในโปรแกรมเนาะในกรณีที่ผมมีการตั้งค่า setting ไว้ให้มีการตัดสต็อกสินค้าที่ในส่วนของใบเบิกสินค้าหรือ MSO แล้วเนี่ยผมก็จะแปลงจากใบ SO หรือใบสั่งขายมาเป็นในส่วนของใบเบิกสินค้านะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าให้มีการบันทึกบัญชีได้เหมือนกันครับในกรณีที่บริษัทของลูกค้าเป็นการบันทึกแบบ perpetual เนาะ แต่ตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น periodic กันแล้วกันนะครับ เมื่อมีการจะจัดส่งของนะครับเราก็จะแปลงจากใบเสนอใบเบิกสินค้ามาเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีครับซึ่งตรงนี้จะมีการแปลงได้2วิธีก็คือแปลงโดยตรงจากใบ MSO แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน converter จากตรงใบกำกับภาษีอันนี้เดี๋ยวผมแสดงอีกทีในโปรแกรมเนาะ เมื่อเรามีการส่งสินค้าแล้วแปลงมาเป็นใบกำกับภาษีแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการเกิดการบันทึกบัญชีเหมือนกันครับ ซึ่งในกรณีที่ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดเลย flow การทำงานก็จะจบนะตรงนี้เลยครับแต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้ามีการจ่ายเป็นเงินเชื่อเนี่ยเราอาจจะออกเป็นใบวางบิลหรือ BN เพื่อนัดชำระลูกค้าหรือว่าจะข้ามมาเป็นที่ใบเสร็จรับเงิน RV ก็ได้เลยครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการบันทึกบัญชีอีกรอบเนาะ โอเคทีนี้ผมขอไปแสดงตัวอย่างในโปรแกรมให้ดูนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ออกใบเสนอราคาเลยเนาะ เลือกชื่อรหัสคู่ค้าแล้วก็กรอกตัวสินค้าไป ผมขอกรอกจำนวนก่อน ตรงนี้ก็ตรวจสอบให้ดีนะครับ ว่าเป็นราคาที่รวมภาษีหรือยังหรือยังไม่รวม โอเค เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ ทีนี้ก็จะสร้างใบเสนอราคาออกมาแล้วเนาะ เมื่อลูกค้า confirm คำสั่งซื้อแล้วเนี่ย ผมก็จะแปลงจากใบเสนอราคาไปเป็นในส่วนของใบสั่งขาย SO ผมก็จะตรวจสอบรายละเอียดอีกรอบหนึ่งว่าถูกต้องไหมครบถ้วนไหม ตรวจสอบยอดเสร็จปั๊บ ผมก็กดบันทึกสร้างได้เลย ทีนี้ก็จะได้มาเป็นใบสั่งขายแล้วนะครับ แล้วก็ตามที่ผมบอกก็คือก่อนที่จะไปในส่วนของแปลงเป็นใบเบิกสินค้าเนาะจะต้องมีการมา setting ก่อนครับ โดยที่ไปที่ setting ตรงนี้ แล้วก็คลังสินค้าครับ ตั้งค่าทั่วไป เราจะเห็นได้ว่าจะเป็นในตัวของโมดูลนี้เนาะถ้าผมติ๊กเป็นตัดสต็อกสินค้าที่ใบกำกับ IV เนี่ยมันก็ จะตัดที่ IV หรือใบกำกับภาษีเลย แต่ว่าผมอยากให้ตัดที่ใบเบิกสินค้าหรือ MSO อันนี้ผมก็จะติ๊กออกนะครับ แล้วก็กดบันทึก ทีนี้ผมก็จะย้อนกลับมาที่ ใบ SO ใบสั่งขายเหมือนเดิมเนาะโอเค ผมก็จะแปลงจากใบสั่งขายเนี่ยไปเป็นในส่วนของใบเบิกสินค้าแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เราสามารถกดดึงได้เลยครับ ดึงสินค้าที่เราจะทำการเบิกได้ แล้วก็เลือกสถานะ ในกรณีที่จะแปลงเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีเลยเนี่ยต้องเลือกเป็นเสร็จสิ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ทีนี้ก็จะได้ในส่วนของ ใบเบิกสินค้าแล้วนะครับ แล้วก็ตามที่ผมบอกก็คือมันจะมีการแปลงจากใบเบิกสินค้าไปเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีอยู่ประมาณ 2 วิธี วิธีแรกก็คือกด drop down ตรงนี้ครับ แล้วก็จะเห็นว่าเราสามารถแปลงตรงนี้ได้เลย อีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่โมดูลของ ใบกำกับภาษี แล้วก็ฟังก์ชันไอ้ส่วนของ converter โอเค แล้วทีนี้ผมก็จะเลือกของ คู่ค้านะครับ อ๋อ สามารถกด run ได้เลยอ๋อต้องเลือกตรงนี้ก่อนครับ เป็น merge จาก MSO มาเป็น IV โอเค ทีนี้เลือกคู่ค้าครับ ทีนี้ก็จะมีใบเบิกสินค้าที่ผมได้สร้างไว้เมื่อกี้ ทีนี้ผมก็จะดึงมาทำเป็นใบกำกับภาษีแล้วเนาะ โดยในส่วนของเครื่องมือนี้จะมีประโยชน์ในกรณีที่เรามีใบเบิกสินค้าหลาย ๆ ตัว เราสามารถดึง หลาย ๆ ใบมารวมกัน แล้วก็ทำเป็นใบ กำกับภาษีใบเดียวได้เลย หรือว่าเราจะทำเป็น1ต่อ1ใบก็ได้ครับ อันนี้ผมเอาเป็น1ต่อ1แล้วกันเนาะ เพราะมีแค่ใบเดียว แล้วก็เลือกสูตรบัญชีการชำระเงิน ผมจะเลือกเป็น เงินสดแล้วกัน แล้วก็เลือกคู่ค้าครับ ทีนี้ก็กด Load to IV ได้เลย สักครู่นะครับ น่าจะไปแล้วเดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบสักครู่นะครับ นี่เราก็จะเห็นได้แล้วว่าไอตัวฟังก์ชันที่เราใช้มา converter เนี่ยมันก็จะโหลดมาเป็นในส่วนของใบ IV กำกับภาษีแล้วนะครับซึ่งจะตรวจสอบได้จากตรงนี้ครับจะขึ้นว่าใช้ฟังก์ชัน converter ทีนี้ผมก็มาตรวจสอบเอกสารอีกรอบหนึ่ง โอเครายละเอียดถูกต้องในกรณีนี้คือผมจ่ายเป็นเงินสดเลยเนาะเอกสารตัวนี้ก็จะจบนะตรงนี้เลยครับ flow การทำงานซึ่งสามารถดูการบันทึกบัญชีที่ตรงนี้ได้ครับ Accountant ก็จะมีตารางการบันทึกบัญชีประมาณนี้ หรือว่าไปดูที่ในส่วนของ ดูบัญชีตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค ในส่วนของหัวข้อการขายสินค้าแยกจุดตัดสินค้านะครับผมก็จะจบประมาณนี้เนาะทีนี้ผมขอไปหัวข้อถัดไปเลยนะครับ ในหัวข้อถัดมาก็คือการขายสินค้าแบบรวมจุดตัดสินค้าเนาะโดยการขายสินค้าแบบรวมจุดตัดสินค้าเนี่ยก็จะคล้ายกับแบบแรกเลยแต่ว่าจะใช้ในกรณีที่ทางบริษัทหรือองค์กรเนี่ยมีฝ่ายบัญชีกับฝ่ายคลังรวมกันครับก็คือไม่มีการแยกฝ่ายคลังออกมา โดย flow การทำงานก็จะคล้ายกับในส่วนของหัวข้อแรกเลยก็คือมีการออกใบเสนอราคาใบสั่งขายแต่ว่าตรงนี้เราจะไม่มีการแยกออกไปเป็นใบเบิกสินค้านะครับเราจะมีการ มาตัดสต็อกสินค้าที่ IV แล้วก็มีถ้าเป็นเงินสดก็จะจบที่ตรงนี้เหมือนเดิมครับถ้าเป็นเงินเชื่อก็จะมีการออกเป็นใบวางบิลหรือใบเสร็จรับเงินเหมือนเดิมเนาะโอเคเดี๋ยวนี้ผมแสดงในตัวอย่างโปรแกรมน่าจะเห็นภาพกว่า ทีนี้ผมเริ่มสร้างตั้งแต่ใบ SO เลยแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็เลือกตัวสินค้า เป็น dark chocolate white chocolate แล้วหนึ่ง โอเคครับทีนี้ก็กดบันทึกได้เลย แต่ก่อนหน้านี้อย่าลืมนะครับที่ผมบอกก็คือต้องมีการ setting การ จุดตัดสต็อกก่อนเนาะโดยเมื่อกี้ผมได้ไปเซตให้มันตัดที่ MSO แต่ทีนี้ผมจะตัดที่ IV แล้วก็กลับไปที่เดิมครับก็คือไปที่ setting แล้วก็คลังสินค้าตั้งค่าทั่วไปเหมือนเดิมทีนี้ผมจะติ๊กให้มันตัดที่ IV แล้ว โอเค ทีนี้กลับไปที่เอกสารเดิมครับ ใบสั่งขาย ทีนี้ผมก็จะแปลงจากใบสั่งขายมาเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีนะครับ โอเคตรวจสอบรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกสูตรการชำระเงินครับรอบนี้ผมจะลองชำระเงินเป็นเงินเชื่อหรือเครดิตเนาะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย นะครับทีนี้เอกสารที่เราสร้างมาเนี่ยถ้าเป็นสถานะเงินเชื่อเนี่ยจะขึ้นว่า debtor นะครับก็คือยังไม่มีการชำระเงิน ซึ่งการดูการตัดสต็อกสินค้าที่ใบกำกับที่ใบ IV เนี่ยสามารถดูได้ตรงนี้ครับกดดูสินค้าตรงนี้ได้ก็จะเห็นได้ว่ามีการเอาออกของตัวสต็อกสินค้าที่ผมได้มีการเบิกออกมานะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะไปจ่ายเป็นเงินเชื่อเนาะ โดยผมจะลองทำเป็นดึงเป็นใบรับวางเป็นใบวางบิลก่อน เพื่อนัดชำระลูกค้านะครับ แล้วก็ไปที่โมดูลของการเงิน รับเงินวางบิลแล้วก็ใบวางบิลครับ กดเพิ่มรายการ เลือกคู่ค้าให้ถูกต้องก่อน แล้วก็กดเพิ่มรายการตรงนี้ครับ กดค้นหา ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของใบวางไอ้ใบกำกับภาษีเมื่อกี้เนาะที่ผมสร้างขึ้นมา ผมก็กดเลือกแล้วก็กดดาวน์โหลดครับ โอเคแล้วก็กดบันทึก ทีนี้ก็จะถือได้ว่าเรามีการสร้างเอกสารเพื่อนัดชำระกับลูกค้าแล้วเนาะ เมื่อลูกค้ามีการมาชำระเงินนะครับ ผมก็จะแปลงจากใบวางบิล ไปเป็นในส่วนของใบเสร็จรับเงินหรือ RV ได้เลยครับ โดยที่กด dropdown ตรงนี้แล้วก็การชำระเงินครับ ตรวจสอบรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ครับจะสามารถเลือกได้ครับว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือเงินโอนหรือก็มีกรณีที่เป็นเช็คครับ อันนี้ผมจะลองจ่ายเป็นเช็คดูเนาะ แล้วกดบันทึกได้เลย แล้วตรงนี้ก็จะมีการบันทึกบัญชีอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งสามารถกดดูบัญชีได้ตรงนี้ อาจจะมีเป็นเดบิตเช็คที่จ่ายเข้ามา แล้วก็ตัดลูกหนี้การค้าออกนะครับ ซึ่งกรณีนี้การทำการ process ของลูกค้าก็จะจบลงแล้วเพราะว่าลูกค้ามีการจ่ายเช็คมาให้เราแล้วนะครับ แต่ว่าทางตัวของระบบเนี่ยจะต้องมีการมาเพิ่มเช็คที่ลูกค้ามีการจ่ายก่อนเนาะ โดยที่มาที่ตรงแถบเช็คครับ แล้วก็กดเพิ่ม โอเค แล้วก็กดเพิ่มรายการตรงนี้ กรอกชื่อของผู้จ่ายเช็คนะครับ เลือกธนาคารที่จะมีการ จ่ายเช็ค แล้วก็กรอกมูลค่านี้ให้ตรงกัน กรอกเลขเช็คนะครับ โอเค แล้วก็กดบันทึกได้เลย โอเคครับ ทีนี้ก็จะขึ้นแจ้งเตือนแล้วว่ายอดชำระเช็คกับใบเสร็จรับเงินเท่ากันแล้วเนาะกลับไปหน้านี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มเช็คเข้ามาแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเช็คในมือของเราเนี่ยยังถือว่าเป็นเช็คกระดาษอยู่ ในกรณีที่เรานำเช็คนั้นไปขึ้นเป็นเงินสดแล้ว หรือว่าเงินโอน เราต้องมาจัดการในระบบเหมือนกันครับ ก็คือไปที่การจัดการเช็คเงินโอน แล้วก็เป็นเช็ครับครับ จะเห็นได้ว่าเช็คที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ยังเป็นถือว่าเช็คในมืออยู่เนาะ แต่ทีเนี้ยเรามีการนำเช็คนั้นไปขึ้นเป็นเงินแล้ว แล้วก็มาเลือกที่เช็คนี้ครับ แล้วก็ตั้ง action เป็นเช็คผ่านเช็ครับ เลือกสูตรเป็น check pass แล้วก็กด run action ได้เลยครับ ทีนี้ทางระบบก็จะเข้าใจแล้วว่าเช็คที่เรามีอยู่นำไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้สามารถตรวจสอบการบันทึกบัญชีได้ครับ โดยก๊อปรหัสตรงนี้ไป แล้วก็ไปที่การบัญชี สมุดบัญชีรายวัน แล้วก็วางตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะเห็นได้ว่าเช็คเมื่อกี้ที่มีการนำไปขึ้นเงิน ก็จะมีการบันทึกบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ในส่วนของหัวข้อการขายสินค้ารวมจุดตัดก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้ผมไปหัวข้อถัดไปเลยแล้วกัน ในส่วนของงานบริการนะครับ งานบริการก็ตรงตัวเลยในกรณีที่เรามีการขายในส่วนของงานบริการเนี่ยเราก็จะใช้ flow การทำงานแบบนี้ครับ ซึ่งก็จะมีการออกใบเสนอราคา QO ใบสั่งขาย SO เหมือนกันเลย แต่ในส่วนของงานบริการเนี่ยจะมีใบแจ้งหนี้เนาะหรือ BL ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการบันทึกบัญชีเหมือนกันครับ ก็คือตั้งลูกหนี้เกิดภาษีขายยังไม่ถึงกำหนดแล้วก็รับรู้รายได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมหรือฟังก์ชันนี้ครับ recurring คือฟังก์ชันที่เราจะใช้สำหรับเอกสารที่จะมีการออกเป็นรอบทุกๆรายเดือนหรือทุกๆรายปีครับ เราสามารถดึงเอกสารนั้นมาใช้ในส่วนของฟังก์ชันนี้ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมแสดงตัวอย่างในโปรแกรมอีกทีละเอียดอีกทีในโปรแกรมเลยแล้วกันเนาะ เมื่อลูกค้ามีการชำระเงินในส่วนของใบแจ้งหนี้เสร็จแล้วเราก็แปลงมาเป็นใบกำกับภาษีเหมือนเดิมครับ ก็มีการตัดลูกหนี้ออกเดบิตเป็นเงินสดเข้ามาแทน โอเคก็จะประมาณนี้ครับ เกิด VAT เกิดภาษีเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่อยากออกเป็นใบเสร็จรับเงินให้ลูกค้าเนาะ อาจจะสามารถ adapt ได้ครับเป็นตั้งเป็นเครดิต แล้วก็มาออกเป็นใบเสร็จรับเงินได้ครับเดี๋ยวผมแสดงในตัวอย่างโปรแกรมให้ดูเลยแล้วกันจะได้เห็นภาพ โอเคครับมาในส่วนของผมเริ่มที่ SO เหมือนเดิมเลยแล้วกัน กดเพิ่มรายการ กรอกชื่อคู่ค้า โอเคในส่วนของงานบริการ นี้ผมได้มีการเพิ่มไว้อยู่แล้ว จะเป็นซ่อมเครื่องจักรแล้วก็ค่าขนส่งนะครับ นี่ดีกว่าเป็นค่าแปรรูปเลยแล้วกัน มูลค่า200 บาท 500 บาท โอเคครับนี่ผมก็จะกดบันทึกเลยเนาะ ทีนี้ผมก็จะแปลงจากใบสั่งขายเนี่ยไปเป็นในส่วนของใบแจ้งหนี้โดยกด dropdown เหมือนเดิมแล้วก็ไปใบแจ้งหนี้นี่ครับ โอเคซึ่งตรงนี้ก็สามารถเลือกสูตรได้ครับว่าจะจ่ายเป็นอะไรแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเครดิตเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเขาจะต้องติดหนี้เราไว้ตรวจสอบรายละเอียดเอกสารอีกรอบหนึ่งว่าถูกต้องแล้วกดบันทึกได้เลย ซึ่งเราจะตรวจสอบได้ว่ามีการบันทึกบัญชีไหมก็คือกดที่เดิมเลยครับดูบัญชี ตรงนี้ก็จะมีการบันทึกบัญชีแล้วเนาะมีการตั้งลูกหนี้การค้าเกิดภาษีขายไม่ถึงกำหนดแล้วก็รับรู้รายได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เมื่อลูกค้าชำระเงินนะครับผมก็จะแปลงจากใบแจ้งหนี้เหมือนเดิมกดเป็นใบกำกับภาษีหรือ IV ตรวจสอบรายละเอียดอีกรอบหนึ่งให้เรียบร้อยทีนี้ผมจ่ายเป็น เป็นเงินสดเลยแล้วกัน แล้วก็กดบันทึกได้เลย โอเคครับทีนี้ในส่วนของงานบริการก็จะจบที่เท่านี้แหละครับ สามารถกดดูบันทึกบัญชีได้อีกรอบหนึ่งนะตรงนี้มีการกลับขาของภาษียังขายยังไม่ถึงกำหนดออกแล้วก็มีกลับขาของลูกหนี้เป็นเงินสดนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ งั้นผมไปหัวข้อถัดไปเลยแล้วกัน ในส่วนของหัวข้อการจ่ายเงินมัดจำนะครับการจ่ายเงินมัดจำเนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็น2แบบก็คือการจ่ายเงินมัดจำแบบอ้างอิง SO กับมัดจำลอยนะครับ ในส่วนของการจ่ายเงินมัดจำแบบอ้างอิง SO เนี่ยก็คือการที่เรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าจะมีการซื้อสินค้าหรือบริการอันไหนเราก็จะออกจากเอกสาร SO แล้วแปลงมาเป็นใบกำกับภาษีหรือ IV เลยครับถ้าดูตามโฟลก็คือจะเริ่มตั้งแต่ QO SO เนาะแล้วเมื่อจะมีการชำระเงินเป็นเงินมัดจำเนี่ยแล้วก็แปลงจากใบ SO มาเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีครับซึ่งตรงนี้จะมีการบันทึกบัญชีเหมือนกันก็คือเกิดเป็นลูกหนี้การค้าก่อนแล้วก็เป็น VAT แล้วก็เป็นในส่วนของเงินมัดจำนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดเลยก็จะจบที่ตรงนี้ครับแต่กรณีที่ถ้าลูกค้าอยากได้ใบเสร็จรับเงินเราอาจจะตั้งเหมือนเดิมเป็นเครดิตเนาะแล้วก็เอามาแปลงเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีครับใบเสร็จรับเงินครับ เมื่ออันนี้ก็จะเป็นเงินมัดจำงวดแรกนะครับในกรณีที่ลูกค้ามีการจ่ายเงินมัดจำงวดสุดท้ายมาแล้วเนี่ยทางระบบเนี่ยจะมีการบันทึกบัญชีเหมือนเดิมเหมือนกันแต่ว่าจะมีการรับรู้ของรายได้แล้วครับเพราะว่าเรามีการจ่ายเต็มราคาแล้วแล้วก็จะมีการตัดสต็อกที่ใบกำกับภาษีครับในกรณีที่ตามหัวข้อ2เนาะก็คือ ตัดตั้ง setting ให้มันตัดที่ในส่วนของใบกำกับภาษีนะครับ ทีนี้ผมแสดงตัวอย่างในโปรแกรมให้ดูเลยแล้วกัน ผมจะเริ่มที่ SO กดเพิ่มรายการ ขอคู่ค้าเหมือนเดิม นี้เป็นเมล็ดโกโก้แล้วกัน โกโก้อย่างละหนึ่ง โอเคครับแล้วก็กดบันทึกได้เลย ทีนี้ผมก็จะมีการจ่ายเงินมัดจำแล้วนะครับซึ่งกรณีนี้ผมก็จะกดเหมือนเดิมกด drop down ใบกำกับภาษี แล้วเราก็จะมาตั้งตรงนี้ครับคือประเภทของเอกสารผมจะตั้งเป็นในเงินมัดจำก่อนซึ่งจะถือว่าเป็นผมจะตั้งเป็นงวดแรกเลยแล้วกันจ่ายเป็น 20% โอเค แล้วก็เลือกสูตรการจ่ายเป็นเงินสดเลยแล้วกัน โอเคครับแล้วก็จะตรวจสอบได้ว่าตรงนี้ก็จะขึ้นสถานะ deposit นะครับจ่ายเป็น 20% มูลค่าที่เกิดขึ้นก็จะเป็น 20% ของมูลค่าทั้งหมดนะครับ นี่ผมก็จะกดบันทึกเลย โอเคนี่ก็จะถือว่าเป็นเงินมัดจำงวดแรกแล้วเนาะก็จะจบที่ตรงนี้แล้วแต่ว่าถ้าเรามาเช็คในส่วนของใบสั่งขายเนี่ยจะเห็นได้ว่ามูลค่าที่เกิดขึ้นจะไปแค่ 20% ตามที่ผมบอกไป 20% แล้วต้องมีการจ่ายมัดจำอีกงวดหนึ่งถึงจะถือว่ามูลค่าเต็มจำนวนซึ่งผมจะกดเหมือนเดิมกด drop down แปลงเป็นใบกำกับภาษี ซึ่งตรงเนี้ยจะเลือกในส่วนของเงินมัดจำงวดสุดท้าย เป็นงวดท้าย ตรงนี้จะเป็นการกรอกรายละเอียดเฉยๆนะครับว่า เป็นงวดที่เท่าไหร่เหมือนกรอกให้เราจำได้เวลากดปริ้นเอกสารมันจะขึ้นบอกครับ ซึ่งยอดที่ดึงมาเนี่ยจะเป็นยอดที่ค้างเหลือทั้งหมดครับ หรือเราสามารถกรอกเองก็ได้นะแต่อันนี้มันจะเป็นยอดที่ค้างเหลือไว้ผมก็จะไม่ได้กรอกอะไรเพิ่มแล้ว มันจะเป็นยอด 60% ไอ้ 80% ที่เหลือ ทีนี้ผมจะลองทำเป็นเครดิตเลยแล้วกันในกรณีที่เราอยากมีการออกใบเสร็จรับเงินให้ลูกค้า แล้วก็กดบันทึกได้เลย โอเคครับทีนี้ผมก็จะได้เป็นเงินมัดจำก้อนสุดท้ายมาแล้วทีนี้ในส่วนของใบ SO เนี่ยก็จะเกิดมูลค่าครบ 100% เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าในกรณีที่ผมบอกก็คือเราอยากออกเป็นใบเสร็จรับเงินให้ลูกค้าก็คือเราตั้งสูตรเป็นเครดิตเนาะแล้วก็มากดที่การชำระเงิน เลือกสูตรเป็น cash เลยแล้วกันแล้วก็กดบันทึกได้เลย อันนี้ก็จะ adapt ได้ครับใช้เป็นในกรณีเราออกเป็นใบเสร็จให้ลูกค้า โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของการจ่ายเงินมัดจำอ้างอิง SO เนาะ งั้นผมไปหัวข้อถัดไปเลยแล้วกัน ในส่วนของหัวข้อถัดมาก็คือการจ่ายเงินมัดจำแบบมัดจำลอยการจ่ายเงินมัดจำลอยเนี่ยจะใช้ในกรณีที่ลูกค้ามีการให้เงินมาก่อน1ก้อนอย่างเช่น 100,000 บาทแต่ลูกค้าจะยังไม่รู้ว่าอยากต้องการสินค้าหรือบริการอันไหนแต่ว่าจะมีการรู้ไว้ว่าจะมีการซื้อในภายหลัง โอเคเราก็จะมีการสร้างเป็นเงินมัดจำลอยมาก้อนหนึ่งก่อนโดยเงินมัดจำลอยที่เราได้มาเนี่ยเราจะมาสร้างเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีหรือ IB ครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีการบันทึกบัญชีเหมือนเดิมปกติเลย ซึ่งกรณีเหมือนเดิมครับถ้าลูกค้าอยากได้เป็นใบเสร็จรับเงินแล้วก็ตั้งเป็นเครดิตก็ได้แล้วก็มาออกเป็นใบเสร็จรับเงินให้ และเมื่อลูกค้ามีการสั่งซื้อสินค้าหรือบริการมาเนี่ยเราก็จะดึงจากเราก็จะมีการออกเอกสารในตัวนั้นก่อนเนาะแล้วเราก็จะดึง จากไอ้เงินมัดจำลอยนั้นมาตัดที่เอกสารเริ่มต้นตรงนี้ครับก่อนที่จะแปลงไปเป็นในส่วนของใบกำกับภาษีแล้วก็ชำระเงินเรียบร้อย โอเคนั้นผมทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะน่าจะง่ายกว่า โดยก่อนเริ่มแรกเลยนะครับก่อนที่จะทำในส่วนของเงินมัดจำลอยเนี่ยต้องมีการตั้งผังบัญชีในส่วนของเงินมัดจำก่อนนะครับโดยที่ไปตรงนี้ผังบัญชีกดเพิ่มรายการครับแล้วก็ตั้งเลขหลักผังบัญชีไป เป็นในส่วนของเงินมัดจำ เป็นเงินมัดจำตั้งผังให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ อันนี้ผมได้มีการสร้างไว้อยู่แล้วเนาะผมจะไม่กดบันทึกไว้จะสังเกตได้ว่า ใช่ โอเคทีนี้ผมก็จะมีในส่วนของผังเงินมัดจำไว้อยู่แล้วเนาะ ครับผมก็จะกรอกรหัสตรงนี้ไว้ ซึ่งต่อมาก็คือเราต้องมีการสร้างในส่วนของ SKU หรือสินค้าที่เป็นในส่วนของเงินมัดจำนะครับ ซึ่งกดเพิ่มรายการตรงนี้ แล้วก็ตัวรหัสสินค้านะครับ ต้องตั้งให้ตรงกับผังเงินมัดจำเพื่อที่จะได้ว่ามันจะได้จับกับในตัวของผังในตัวนั้นเนาะ โอเคแล้วก็มากรอกเป็นชื่อเงินมัดจำ โอเคแล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ อันนี้ผมน่าจะสร้างไว้อยู่แล้วผมขอตรวจสอบสักครู่นะครับอ๋อยังไม่ได้สร้าง โอเคสักครู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไอตัวของอันเนี้ยผมได้มีการสร้างเป็น SKU ของผังเงินมัดจำมาเรียบร้อยแล้วเนาะโดยเราต้องมีการทำอีกรอบหนึ่งก็คือไปที่กดแก้ไข ในส่วนของข้อมูลสินค้าครับแล้วก็ไปส่วนของสำหรับนักบัญชี แล้วก็มาตรงนี้ซึ่งกดปรับเป็น no ก่อนก็ได้ครับจะได้แก้ไขได้ซึ่งตรงนี้เราต้องมีการมาผูกผังเงินมัดจำในส่วนของที่เราสร้างไว้ตรงการบัญชีมาผูกในส่วนของลงบัญชีขายไว้ครับเพื่อที่เวลาการบันทึกบัญชีเนี่ยจะได้มีการปรากฏยอดขึ้นมา โอเค ทีนี้ผมก็จะเซฟไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็จะเริ่มไปทำเงินมัดจำลอยเลยนะครับซึ่งเงินมัดจำลอยก็คือสร้างตั้งแต่ใบกำกับภาษีหรือ IV กดเพิ่มรายการ กรอกชื่อคู่ค้า แล้วก็ในส่วนของเงินมัดจำลอย จำนวน1ก้อน ราคาสัก 50,000 บาท โอเคทีนี้ผมก็จะกดบันทึกได้เลยเลือกเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อก็ได้ครับถ้าเงินเชื่อกรณีอยากออกใบเสร็จให้ลูกค้าเนาะแต่อันนี้ผมเงินสดเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้ว ครับทีนี้ผมก็จะมีการบันทึกเงินมัดจำลอยแล้วเนาะและต่อมาก็คือถ้าลูกค้าคนนั้นต้องการซื้อสินค้าหรือบริการเราก็จะมีผมจะเริ่มออกตั้งแต่ใบ SO เลยแล้วกันก็มากดเพิ่มราคาเพิ่มรายการ เลือกคู่ค้าคนนั้น เลือกสินค้ามาก่อนนะครับอย่างเช่นผมอยากได้เป็นอาหารหมากับอาหารแมว โอเคอย่างละหนึ่ง เรียบร้อยซึ่งตรงเนี้ยที่ผมจะบอกก็คือจะมีการดึงเงินมัดจำลอยนั้นมาตัดนะครับโดยไปที่ deposit ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกในส่วนของผังรหัสบัญชีถูกต้องเนาะกดรันได้เลย ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะมีเงินก้อนนั้นที่ผมเพิ่มเข้ามาโอเค 50,000 นี้เนาะผมก็จะกดชูด มันก็จะดึงมาเป็นในส่วนของ SKU มาตัดแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของยอดเนี่ยมันแม็กซิมัมที่-200เนาะมันก็จะตัดที่เท่านี้ นั้นผมลบยอดสักหน่อยแล้วกันเอาเป็นมาหักแค่ สัก100 บาท ที่จะได้ว่ามีการออกเอกสารต่อได้นี่ครับแล้วผมก็จะกดบันทึกได้เลย ทีนี้เมื่อมีการตัดตรงนี้เสร็จแล้วเนาะเราก็จะออกเป็นใบกำกับภาษีกด dropdown ตรงนี้เป็นใบกำกับภาษีเหมือนเดิม ตรวจสอบรายละเอียดอีกรอบหนึ่งให้เรียบร้อย แล้วก็ปรับสูตรเป็น เงินสดแล้วกันนะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลย โอเคครับในส่วนของการทำเงินมัดจำก็จะประมาณนี้ครับ เงินมัดจำลอยเนาะ โอเค อันนี้มีคำถามเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ หากไม่มีคำถามอะไรแล้วเนาะงั้นผมขอจบการประชุมไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ